สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม
Soft Skills ทักษะที่คนรุ่นใหม่ต้องมี อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆสำหรับคนรุ่นใหม่ หรือใครก็ตามที่กำลังเตรียมตัวก้าวเข้าสู่โลกของการทำงาน นั่นก็คือเรื่องของ Soft Skills หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่า ทักษะทางสังคมและอารมณ์นั่นเองครับ หลายคนคงจะคุ้นเคยกับคำว่า hard skills กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เช่น การเขียนโค้ดภาษา Python การใช้โปรแกรม Photoshop การทำบัญชี หรือการพูดภาษาต่างประเทศคล่องปลอ สิ่งเหล่านี้คือทักษะเฉพาะทางที่สามารถวัดผลได้ชัดเจนและเป็นรูปธรรม ซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญมาก แต่ในโลกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว วิกฤตการณ์ต่างๆ ที่เราต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดโควิด -19 เศรษฐกิจผันผวน หรือแม้แต่เทคโนโลยีอย่าง AI ที่เข้ามา disrupt การทำงานของเราอย่างต่อเนื่องเนี่ย soft skills กลับกลายเป็นสิ่งที่องค์กรต่างๆ ทั่วโลกมองหา และให้ความสำคัญไม่แพ้ hard skills เลยครับ ทำไม soft skills ถึงสำคัญในโลกยุคนี้ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าเรามีแค่ความเก่งกาจทางเทคนิคขั้นเทพ แต่ทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้ สื่อสารไม่รู้เรื่องนำเสนอไม่ได้เรื่อง หรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้เลยเนี่ย มันคงเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก ๆ ในการใช้ชีวิตและการทำงานใช่ไหมครับ ในยุคที่ AI เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในหลายอาชีพ และสามารถทำงานที่ต้องใช้ hard skill บางอย่าง ได้ดีกว่ามนุษย์ด้วยซ้ำ ทักษะที่เกี่ยวข้องกับความเป็นมนุษย์นี่แหละครับ ที่จะช่วยให้เราโดดเด่น และแตกต่างออกไป และเป็นสิ่งที่ AI ยังเลียนแบบได้ยากมาก ๆ ผมจะยกตัวอย่าง soft skills หลัก ๆ ที่ผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่ทุกคนควรมี และจะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาล ทั้งในชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงานครับ Soft skills ที่คนรุ่นใหม่ควรมี ก้าวแรกสู่ความสำเร็จ มาเริ่มกันที่ทักษะแรกที่ผมยกให้เป็นเหมือนประตูบานแรกเลยครับ นั่นคือ 1. การสื่อสารหรือ communication เวลาพูดถึงการสื่อสาร หลายคนอาจจะนึกถึงแค่การพูดเก่งๆ หรือนำเสนอแบบไฟแลบ แต่จริงๆ แล้วมันครอบคลุมมากกว่านั้นเยอะเลยครับ การสื่อสารที่ดีไม่ได้หมายถึงแค่การพูดออกไปเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการฟังอย่างตั้งใจและเข้าใจด้วยครับ การที่เราฟังอย่างตั้งใจ จะทำให้เราเข้าใจความต้องการของอีกฝ่าย เข้าใจปัญหาและสามารถโต้ตอบได้อย่างตรงประเด็นครับ นอกจากนี้ยังรวมถึงการสื่อสารที่ชัดเจนและกระชับ ทั้งในรูปแบบการพูด การเขียนอีเมล การเขียนรายงาน หรือแม้แต่การใช้ภาษากายให้เหมาะสมกับสถานการณ์ครับ เพราะการสื่อสารที่ดีจะช่วยลดความเข้าใจผิด สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและลูกค้า และนำไปสู่ความสำเร็จในการทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นครับ ลองนึกภาพเวลาเราเจอคนที่พูดจาอ้อมค้อม หรือส่งอีเมลมาแล้วอ่านไม่รู้เรื่องดูสิครับ มันน่าหงุดหงิดขนาดไหน ทักษะต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ 2. การทำงานร่วมกันเป็นทีม Teamwork and Collaboration ในโลกการทำงานยุคใหม่ ไม่ว่าคุณจะทำงานในสายอาชีพไหน โอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นมีสูงมากครับ เราไม่ได้ทำงานคนเดียวอีกต่อไปแล้ว การทำงานเป็นทีมไม่ได้แปลว่าต้องทำตามกันไปหมด หรือแค่ไปอยู่ด้วยกัน แต่คือการที่เราสามารถเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นได้ แม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วยก็ตาม การที่เราสามารถปรับตัวให้เข้ากับวิธีการทำงานที่แตกต่างกันได้ การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับทีม และที่สำคัญคือการร่วมกันรับผิดชอบทั้งในส่วนของความสำเร็จและความล้มเหลวครับ ทีมที่ดีคือทีมที่ทุกคนเข้าใจเป้าหมายเดียวกัน และพร้อมที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกัน ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าทุกคนเอาแต่ความคิดตัวเองเป็นใหญ่ ทีมก็คงไม่มีทางเดินหน้าไปได้จริงไหมครับ มาถึงทักษะที่ 3 ที่ผมมองว่ามันคืออาวุธลับของคนรุ่นใหม่นั่นคือ 3. การคิดเชิงวิพากษ์และการแก้ปัญหา critical thinking และ problem solving ในโลกที่ข้อมูลท่วมท้น และ fake news ก็เยอะแยะไปหมดเนี่ย การที่เราสามารถวิเคราะห์ ตีความและประเมินข้อมูลได้อย่างมีเหตุผล โดยไม่หลงเชื่ออะไรง่าย ๆ เป็นสิ่งสำคัญมากครับ นี่คือทักษะของคนที่ไม่ใช่แค่รับข้อมูลมา แต่สามารถตั้งคำถามกับข้อมูลนั้นได้ครับ ควบคู่ไปกับการคิดเชิงวิพากษ์ก็คือความสามารถในการระบุปัญหาที่แท้จริง และคิดหาวิธีการแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างสรรค์ครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน หรือปัญหาใหญ่ ๆ ในการทำงาน คนที่มีทักษะนี้จะมองเห็นทางออกที่คนอื่นมองไม่เห็น และนำพาตัวเองและทีมก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ครับ ยิ่งเราฝึกตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆ รอบตัวมากเท่าไหร่ ทักษะนี้ก็จะยิ่งแหลมคมมากขึ้นเท่านั้นครับ และทักษะสุดท้ายที่ผมอยากจะเน้นย้ำมากๆ มันคือกุญแจสู่ความยั่งยืนในการใช้ชีวิตและการทำงานยุคนี้ นั่นคือ 4. การปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ adaptability and lifelong learning โลกทุกวันนี้เปลี่ยนไปเร็วมากครับ สิ่งที่เราเรียนรู้มาวันนี้ พรุ่งนี้อาจจะล้าสมัยไปแล้วก็ได้ เทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไป โลกการทำงานก็เปลี่ยนไปหมดแล้วครับ การที่เรามีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ไม่กลัวความไม่แน่นอน และที่สำคัญคือการมีทัศนคติของการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ lifelong learning คือการที่เราเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อยู่ตลอดเวลา พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ เข้าอบรม ฟังพอดแคสต์แบบรายการ Gen Z Talk ของเราเนี่ย หรือแม้แต่การเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราอยู่รอด เติบโต และเป็นที่ต้องการในทุกสถานการณ์ครับ คนที่ยึดติดกับวิธีเก่าๆ หรือไม่ยอมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างแน่นอนครับ พัฒนา soft skills ได้อย่างไร ทีนี้หลายคนฟังมาถึงตรงนี้อาจจะเริ่มคิดแล้วว่า แล้วเราจะพัฒนา soft skills เหล่านี้ได้ยังไง ในเมื่อมันจับต้องไม่ค่อยได้เหมือน hard skills จริงๆ แล้ว soft skills พัฒนาได้จากการฝึกฝนและลงมือทำในชีวิตประจำวันเลยครับ ไม่ต้องรอเข้าคอร์สแพงๆ เสมอไป ผมมีคำแนะนำง่ายๆ ที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยครับ 1. สังเกตและเรียนรู้จากคนรอบข้าง ลองสังเกตคนที่คุณมองว่าเขาเก่งเรื่องการสื่อสาร การทำงานเป็นทีม หรือการแก้ปัญหา เขาทำอย่างไร เขาพูดอย่างไร ลองเลียนแบบและปรับใช้ในแบบของคุณเองครับ 2. เปิดใจรับฟังและให้ feedback ฝึกที่จะฟังคนอื่นให้มากขึ้น พยายามเข้าใจมุมมองที่แตกต่าง และเมื่อมีโอกาส ลองให้ feedback หรือคำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นดูครับ และที่สำคัญคือกล้าที่จะขอ feedback จากเพื่อนร่วมงาน หัวหน้า หรือคนที่คุณไว้ใจ เพื่อนำมาปรับปรุงตัวเอง เพราะบางทีเราอาจจะไม่เห็นข้อบกพร่องของตัวเองครับ 3. กล้าแสดงความคิดเห็นและเข้าร่วมกิจกรรม ลองฝึกพูดแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมเล็กๆ หรือในการสนทนากับกลุ่มเพื่อน เริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มระดับความยากขึ้นเรื่อยๆ หรือลองเข้าร่วมกิจกรรมชมรม อาสาสมัคร หรือโปรเจกต์ต่างๆ ที่ต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น จะทำให้คุณได้ฝึกทักษะการสื่อสารและการทำงานเป็นทีมไปในตัวครับ 4. ฝึกการตั้งคำถามและวิเคราะห์ข้อมูล ก่อนจะเชื่ออะไร ลองถามตัวเองดูว่า มันจริงหรือเปล่า มีหลักฐานอะไรมาสนับสนุน มีมุมมองอื่นอีกไหม ฝึกหาข้อมูลจากหลายแหล่งครับ เพื่อที่เราจะได้มีมุมมองที่รอบด้านมากขึ้น และ 5. ยอมรับความผิดพลาดและเรียนรู้จากมัน ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดครับ แต่คนที่พัฒนาคือคนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น และนำมาปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นในครั้งต่อไป การเรียนรู้ไม่ได้มีแต่ในตำราเสมอไปนะครับ สรุป soft skills ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่คือทางรอด Soft Skills ไม่ใช่แค่สิ่งที่ช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ยังช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และสามารถรับมือกับความท้าทายที่เข้ามาในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับ ผมอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับการพัฒนา Soft Skills ไม่แพ้ Hard Skills เลยนะครับ เพราะสองสิ่งนี้คืออาวุธสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ และเป็นที่ต้องการในตลาดแรงงานอย่างแท้จริง และเป็นสิ่งที่ทำให้เรายังคงมีความเป็นมนุษย์ที่โดดเด่น ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ หวังว่าวันนี้คุณผู้ฟังทุกท่านจะได้ไอเดียดีๆ กลับไปปรับใช้กันนะครับ ลองเริ่มจากทักษะที่คุณรู้สึกว่ายังขาด หรือทักษะที่คุณอยากจะพัฒนา แล้วค่อยๆ ฝึกฝนไปทีละนิดครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ